มาเอาอาหารแล้วก็เอาน้ำให้น้องไก่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไข่นะคะ อันนี้ยังไม่ได้เก็บเลยนะคะ วันนี้เก็บตั้งแต่เมื่อเช้านะคะ แต่อันนี้เป็นของตอนเย็นนะคะ ยังไม่ได้เก็บนะคะเนี่ยค่ะ น้องไก่ก็หิวข้าวนะคะ เนี่ย ตรงนี้ก็มีไข่นะคะ เนี่ยเขาก็จะขึ้นมาคงมาไข่อะไรนะคะ เนี่ยค่ะ ก็มียี่สิบตัวนะคะ น้องๆนะคะ หิวข้าวกันหรือยังคะ เด็กๆ ว่าไงคะ เนี่ย อยากออกกล้อง อยากออกกล้องหรอใช่ไหมอยากออกกล้องใช่ไหม กินแล้วก็ไข่เยอะๆนะรู้ไหม นี่แหละค่ะพี่น้องบรรยากาศยามแลงๆมั่น เอาอาหารให้น้องไก่จ้านี่พานางเอกมาเพราะว่าแฟนเพิ่นนั่นเฮ็ดงานราชการอยู่โรงเรียน บัดเนียนแฟนเพิ่นนั่น <laughs> แฟนแฟนเพิ่นบ่ว่าง แฟนเพิ่นติดธุระนางก็เลยต้องเอามาให้เองนะคะ เนี่ยค่ะ ก็พานางมานะคะ เนี่ยค่ะ น้องไก่ก็ไข่เยอะมากนะคะ เก็บทุกวันนะคะ วันวันหนึ่งก็ได้แผงกว่าเกือบสองแผงนะคะเนี่ยค่ะ นี่นางก็เอานงเอาโอ้ยมันสูงปานนั้นมันสิกินได้จังใด
หยิบคอกินหน่อย
โอ้ยไม่ใช่นี่เจ้าก็เว้าน่าเกลียดแล้วยืดคอกินเอาเนี่ยค่ะ น้องไก่นะคะ ไปไปกินน้ำเร็วจะได้ไข่เยอะๆนะ อันนี้กระเพาะอะไรเต็มหมดเลยนะคะกระเพาะเอาหงอาหารนะคะ เพราะว่าน้องเขาก็กินนะคะ อาหารให้กินตลอดเลยนะคะ แล้วก็น้ำต้องให้ประจำนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันร้อนนะคะ ก็จะให้น้องอ่ะเขากินน้ำกินอะไรนะคะนี่ค่ะ เนี่ยมานี่เร็วอย่าออกไปนะ มากินเยอะๆนะคะ ก็เอาอาหารให้เขาอย่างนี้นะคะนะคะ เนี่ยแล้วก็จะกินอาหารก็จะใส่มีทั้งหมดสามถังนะคะ แล้วก็ใส่เขาก็จะแยกกันไปกินนะคะเนี่ย และพี่น้องวิถีชีวิตนะคะ แบบบ้านๆแบบพอเพียงนะคะ อันนี้ก็จะหกเดือนนะคะ เนี่ยพวกอ่าแกลบที่อ่ารองพื้นหกเดือนก็จะเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ นี่น้องก็กำลังกินอาหารกันนะคะ กินอาหารกันใหญ่เลยเด็กๆ อร่อยไหมคะ กินแล้วก็ไข่เยอะๆนะ รู้ไหม เนี่ยค่ะ นางก็จะแยกย้ายกันไปกินนะคะนะคะ อาหารของน้องๆนะคะ กินแล้วก็จะได้ไข่เยอะๆนะคะ บรรยากาศ ตอนเย็นๆนะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูขี้เหล็กงามๆค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องมาเก็บผักขี้เหล็กกันค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวจะเก็บไปแกงนะคะเนี่ยค่ะสิเอาไป
เอาไป
สิเอาไปแกงเด้อค่ะ พี่น้อง
ฮะ
โอ้ยเขากดแล้วเจ้าสิไปกดอีหยัง
เอาเตะมาทันให้กด
ห่วย
กลับไป
ก็เห็นมันเลียนไปยังสี่จนว่ามันหอดสามเลยยังกด โอ้ยพี่น้องเบิ่งมือกล้องไหมขนาดไปอันหาอยู่หากินนะไปขึ้นป้าขึ้นโคกปานนั้นนางกับจับคลิปจับกล้องว่าเป็น
<laughs> โอ้ยร้อน
เนี่ยค่ะผักขี้เหล็กงามๆเลยนะคะ ถ้ามันเลขสามขึ้นแล้วก็ กดสีแดงเลย